สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sanonoi Story อีกเช่นเคยนะคะ นิทานคุณยายร่างทรงเรื่องนี้เป็นแนวเกี่ยวกับวิถีชีวิตชาวบ้านของคนเฒ่าคนแก่ และก็มีลูกมีหลาน แต่ว่าเราตั้งชื่อว่าเรื่องคุณยายร่างทรงนั้น สาเหตุเกิดจากอะไร เราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ นิทานเรื่องคุณยายร่างทรง มีหญิงแก่ เธอมีหลานสามคน และสามีของเธอเป็นคนขยันทำงาน ขนาดอายุจะเจ็ดสิบปีแล้ว ยังออกทำงานก่อสร้าง หาเงินมาเลี้ยงหลาน ยายคนนี้เธอมีชื่อว่ายายคิด เธอชอบใส่บาตรทุกเช้า ปฏิบัติธรรม และตัวแกเองนั้นยังแยกห้องนอนกับสามีอีกด้วย ยายคิด แกชอบสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนทุกคืน ชอบกินผักผลไม้ ไม่กินเนื้อสัตว์ แถมยังรักษาศีลห้าได้ดีเยี่ยม ยายคิดนั้น แกไม่ชอบพูดจาให้ร้ายใคร หากเดินไปได้ยินใคร นั่งเมาส์นินทา พูดเรื่องชาวบ้าน แกก็จะเดินหนี ใครพูดอะไร แกก็โต้ตอบเพียงไม่กี่คำ แล้วก็เดินยิ้มจากไป วันหนึ่ง ยายคิดฝันเห็นชายแก่ มีหนวดเคราสีขาว สวมชุดสีขาว ยายก็ได้ถามในฝันไปว่า ท่านเป็นใคร ชายแก่ในฝันก็บอกกับยายคิดไปว่า เขาคือพ่อปู่ฤาษี อยากจะมาขออยู่ด้วย เพราะยายคิดนั้น คือคนถือศีลครบห้าข้อ แถมยังสวดมนต์เป็นประจำ ยายคิดจึงตอบกลับไปว่า แกไม่ต้องการ ต่อมาเช้าวันรุ่งขึ้น ยายคิดถูกตะขาบกัด แกร้องเจ็บปวดทรมานมาก กว่าจะหายดีก็ปาไปเจ็ดวัน คืนที่เจ็ดนั้น แกนอนฝันอีกครั้ง มีชายแก่คนเดิมมาหาอีก บอกให้แกรับมาอยู่ด้วย ไม่เป็นอะไรหรอก เขาไม่น่ากลัว จะช่วยให้แกสบายด้วยซ้ำ แกจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ตัวแกนั้นจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมา มองหันซ้ายหันขวา แล้วก็ไม่มีใคร จึงพูดออกไปว่า
พ่อปู่เจ้าขา ท่านจะมาอยู่ ก็ต้องมาช่วยอีฉันให้มีเงินมีทอง เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน อีฉันจะตกลงให้ท่านมาอยู่นะเจ้าคะ สาธุ
และคืนต่อมาก็ได้มีชายหนุ่มใส่ชุดไทยมายืนที่ปลายเตียง แกก็ได้ถามไปว่า
เจ้าหนุ่ม เอ็งเป็นลูกหลานใครหืมมาทำอะไรที่นี่
ชายหนุ่มก็ได้บอกยายคิดไปว่า
ยายจ๋า ตั้งศาลให้ผมหน่อยครับ ผมจะมาอยู่กับยาย จะมาช่วยให้ยายรวย ยายจะได้สบาย
ยายคิดก็สะดุ้งตื่นมาก็เช้าพอดี แกก็เดินไปหาสามีแก ก็เลยได้บอกตาเผื่อนไปว่า ให้ไปหาไม้มาทำศาล แกจะไปเก็บดอกไม้หลังบ้าน มาใส่ขวดน้ำและถวาย ตาเผื่อนเองก็รีบทำตามเมียสั่ง ยายคิด แกก็ไปเลือกดอกไม้ดอกที่ใหญ่ที่สุดและสวยที่สุดมาใส่ขวดน้ำถวายศาล
เจ้าหนูเอ้ย ข้าทำให้แล้วนะ เอ็งมาอยู่ในบ้านนี้นะ ข้ากับผัว ยกให้เอง มาอยู่ก็ให้ข้ากับผัว ร่ำรวยมีโชค มีเงินมีทองนะลูก สาธุ
และแล้วตกดึก ยายคิดก็ฝันอีกครั้ง มีชายหนุ่มคนเดิมมายืนขอบคุณ แล้วก็บอกกับเขาว่า เขามาอยู่ที่นี่กับพ่อปู่แล้ว วันนี้มีงานบุญที่หมู่บ้าน เขาได้จัดงานเลี้ยงศาลเจ้าพ่อประจำหมู่บ้าน ยายคิดจึงต้มไก่ไปร่วมงาน พอนั่งอยู่ได้ครู่หนึ่ง เริ่มมีเสียงแคน ยายคิดก็ลุกขึ้นมา สายตาเธอก็เปลี่ยนไป ลายลำอย่างสวยงาม แถมกินเหล้าสูบยามวน และเสียงของแกนั้นก็ได้เปลี่ยนไปเป็นเสียงชาย ลำไปเรื่อย จนเสียงแคนนั้นจบลง แกก็ได้เป็นลมล้มตึงลงพื้น ทุกคนก็รีบไปช่วยแก จนฟื้น เขาก็พากันถามแกว่า ยายคิดจำอะไรได้หรือไม่ และทุกครั้งเวลามีงานบุญที่หมู่บ้าน แกก็มีอาการเป็นเหมือนร่างทรงเช่นนี้ แบบนี้ตลอด ทั้งๆที่แกเองนั้นไม่ได้อยากจะเป็น แต่คนในหมู่บ้านบอกกับยายคิดว่า ตอนที่เจ้าพ่อเข้าแกนั้น ที่เขาเลือกแก เพราะยายคิดเป็นคนถือศีลสวดมนต์เจริญภาวนาอยู่เสมอ พอเช้าวันต่อมารุ่งขึ้น ยายคิดก็ได้ไปตลาดซื้อกับข้าวและของหวาน น้ำแดงมาถวายศาล อยู่ๆ เสียงคำพูดของแกนั้นก็เปลี่ยนไปเป็นเสียงชายอีกครั้ง แล้วก็ได้บอกไปว่า งวดนี้ให้ซื้อเลขไว้ จะได้ถูกหวย ยายคิดเอง แกก็คนไม่เล่นหวย แต่ก็ได้มีชายคนหนึ่ง ปั่นจักรยานมาหน้าบ้าน พร้อมกับเรียกขาน ถามยายคิดว่าเอาลอตเตอรี่ไหม ยายคิดเอง แกก็ไม่รู้จะซื้อเลขอะไร คนขายจึงหยิบมาให้หนึ่งชุด แกก็เลยรับไว้ โดยที่ไม่สนใจอะไร พอถึงวันหวยออกนั้น แกก็ได้ถูกลอตเตอรี่สามตัวท้ายสองใบ แกดีใจมาก เพราะตนนั้นไม่เคยซื้อ และไม่เคยถูกมาก่อน ต่อมายายคิดเองก็มาขายขนมครกหน้าบ้าน แกจึงเดินไปที่ศาลอีกครั้ง บอกเจ้าที่ศาลให้ช่วยขายให้หมดทุกวัน แกไม่ถนัดเล่นหวย แกก็ได้ขายหมดทุกวันจริงๆ ยายคิด แกเป็นคนสมถะ ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ได้หวังรวย ขอแค่แกมีเงินเลี้ยงหลาน มีอยู่มีกิน แกก็มีความสุข ต่อมา แกก็ได้หลานสาวมาช่วยขายขนมครก ก็ขายดี ขายหมดทุกวัน แกก็เริ่มมีอยู่มีกิน ไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อน และวันนี้หลานแกเกิดป่วย แกจึงพาไปหาหมอใกล้บ้าน แล้วก็ได้มีแม่ค้าขายลอตเตอรี่ มาเรียกแกอีกครั้ง ครั้งนี้เขาขายหมดแล้ว เหลือชุดสุดท้ายอยู่ที่แผง จึงขอให้แกช่วยซื้อ แกจึงรับไว้ แล้วก็นี่คือลอตเตอรี่ชุดที่เปลี่ยนชีวิต แกได้โชครางวัลที่สองจากการช่วยคนขายซื้อตอนลอตเตอรี่ใกล้หมดแผง ยายคิดก็ได้ทำศาลใหม่ ทั้งสวยและใหญ่กว่าเดิม เพราะแกคิดว่าเป็นเพราะศาลเจ้าที่ที่แกตั้งไว้ให้วันนั้น ท่านมาช่วยให้แกมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆ และคนอื่นๆที่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ ก็เห็นยายคิดมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็เริ่มเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็เริ่มเชื่อว่าแกนั้นมีร่างทรงในตัว ยายคิดนั้น แกก็หมั่นทำบุญแบบสม่ำเสมอ มีโอกาสก็ไปวัด หากไม่ได้ไปก็ใส่บาตรทุกเช้า หมั่นสวดมนต์เจริญภาวนาทุกวันไม่เคยขาด เพราะยายคิด แกคิดไว้ว่า ที่แกมีโชคมีลาภนั้น เท่ากับว่าแกได้ใช้บุญที่แกสะสมไว้ มันจะค่อยๆหมดไป จึงต้องหมั่นเติมบุญอยู่เสมอ ต่อมาหลานๆโตก็แยกย้ายไปทำงานต่างจังหวัด เหลือแต่หลานคนเล็กที่อยู่ดูแลแกและสามี พอครอบครัวดีขึ้น แกก็ใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีความสุข เพราะอย่างน้อยก็ยังมีหลานอยู่ดูแล และยังมีหลานอีกสองคนไปทำงาน หาเงินช่วยส่งเสียเลี้ยงดูตายาย แถมยังเก็บเงินมาสร้างบ้านให้ตากับยายอยู่สุขสบายในยามแก่เฒ่า แกโชคดีมากที่มีหลานกตัญญูรู้คุณ ไม่ทอดทิ้งยามแก่ ต่อมาพอสองตายายอายุได้เก้าสิบห้าปี สองคนผัวเมียก็ได้ตายจากโลกนี้ไป ในเวลาเดียวกัน นี่คือคู่แท้กันจริงๆ ส่วนหลานก็ได้ใช้ชีวิตแยกย้ายกันไปมีครอบครัว บ้านหลังนี้ก็ตกเป็นของหลานคนเล็กโดยปริยาย จบแล้วนะคะ ชีวิตของคุณยายร่างทรงนั้น เขาก็หมั่นทำบุญเติมบุญอยู่เสมอ เขาจึงมีความโชคดี นี่เป็นเพียงนิทานเรื่องเล่าเท่านั้น โปรดทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sanonoi Story กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Sanonoi Story ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ